มีคนแอบชอบหลงเสน่ห์และหลงไหลคุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ มีคนชอบแล้วก็เป็นห่วงคุณอยู่ตลอดเลยค่ะ เขาจริงจังกับคุณมากๆ เขาคอยแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา แอบมองแอบส่องทุกครั้งที่ได้เจอ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆสำหรับใครนะคะที่ผ่านมาเจอกับคลิปนี้ แสดงว่าในตอนนี้มีคนแอบชอบและหลงไหลคุณหนักมากๆค่ะ ก่อนจะมารับฟังคำทำนายกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการน้อมรับสิ่งดีๆในคลิปนี้ให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณค่ะ หากพร้อมแล้วมารับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูเหมือนว่าดวงชะตาของคุณอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่ ในตอนคบกันแรกๆนะคะ ก็ดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์จะไปด้วยกันได้ดี แต่พอมาสักระยะหนึ่งก็มีปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายในความรักความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะเป็นการใช้ชีวิตต่างๆ ที่มันไม่สามารถเข้ากันได้ หรือว่าอาจจะเป็นมือที่สามมีรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณ ก่อนหน้านี้นะคะ ดวงของคุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่เขาคอยขัดขวางความรักที่ดีๆ ไม่ให้เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ พอมีความรักดีๆเข้ามาก็จะทำให้มีปัญหาทุกครั้ง ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีที่สมหวังเร็วขึ้นนะคะ มีแต่คนดีๆเข้ามาไม่จำเป็นว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นความรักในด้านต่างๆ คนรอบข้างแบบนี้ค่ะ เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน คนรอบข้างต่างๆเนี่ยค่ะ จะดีขึ้นเลย ก็อยากแนะนำให้คุณสวดมนต์นั่งสมาธิในทุกๆวันนะคะ หากว่าคุณทำได้ตามนี้นะคะ เพื่อนรอบข้าง คนรอบข้าง หรือใครๆก็ตามนะคะ ที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม จะมีแต่คนดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เจ้ากรรมนายเวรหรือคนไม่ดีต่างๆ เขาจะพ่ายแพ้ไป เขาจะไม่สามารถมาเข้าใกล้หรือคิดที่ทำอะไรไม่ดีในชีวิตของคุณได้ค่ะ เพราะคุณได้มีการตื่นรู้ รู้จักเลือกคบคน รู้ว่าใครดีและไม่ดียังไงกับคุณบ้าง และหลังจากนี้ไปนะคะ จะมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี สามารถมองไปถึงอนาคตได้ค่ะ แต่อาจจะมีอยู่2คนที่เข้ามา คนแรกที่จะเข้ามานะคะ เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี สูง ผิวสองสีไปถึงขาวค่ะ เป็นคนที่รักจริง อบอุ่น หรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่สองนะคะ เขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณค่ะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหลายปี แต่เขาเป็นคนที่ขยันมากๆค่ะ เป็นคนขยันหาเงินเก่ง มั่นคงในเรื่องของความรัก เป็นคนที่รูปร่างดี สูง ผิวสองสีไปถึงขาวเหลืองแบบนี้ค่ะ บางคนคุณกับเขาอาจจะได้เจอกันแล้วนะคะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เจอ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้คบหากันนะคะ ในเร็วๆนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนอย่างแน่นอน และเขาทั้งสองคนนี้นะคะ ก็โสดกันทั้งคู่ด้วยค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ถูกต้องค่ะ แต่จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถไปต่อกับคุณได้ในอนาคตค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะ ก็อยู่ที่ว่าคุณเลือกตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ที่สำคัญเลยนะคะ ก็อยากแนะนำนะคะว่าให้คุณคบกันไปนานๆก่อน ดูใจกันไปสักระยะหนึ่งก่อนค่อยตัดสินใจค่ะ ให้เลือกดูว่าใครที่ถูกใจคุณมากที่สุดนะคะสำหรับใครนะคะที่กดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังกับรักใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ ให้เป็นความรักที่ดีในแบบที่คุณต้องการในเร็ววันนะคะ